บางคนเนี่ยสมัยก่อนที่เขาอยากได้แต่ว่าปัจจัยอะไรเขายังไม่พร้อมอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาเหลือแค่แสนกว่าบาทแล้ว ก็มีหลายคนที่มาจับจองเอากันไปนะ แล้วคันนี้สิ่งที่ผมชอบก็คือ เกียร์ก็ดี เครื่องก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นโตโยต้าดูแลง่ายด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานแล้วเนี่ย ความหรูหรา การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย ยังเป๊ะหมด สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับ วันนี้อยู่กับ TOYOTA CAMRY 2.0 เกียร์ออโต้นะ ปี 2006 สีบรอนซ์เงินสำหรับคันนี้ลูกค้าแลกมา เทิร์นมากับ เบนซ์ตากลมของเราที่แสนกว่าบาท นะฮะ ก็ไปดูกันดีกว่า ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในไม่มีรอยขีดข่วนแบบรอยขนแมว แล้วก็ปกติเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะต้องเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็ฝาครอบของเขาเนี่ย สภาพดีเยี่ยมมาก รอยขีดข่วนไม่มีแตกหักเลยนะฮะ แล้วก็ที่ลากจูงยังอยู่นะครับ มาโครเมียมตรงนี้นะครับ เป๊ะมากไม่มีแตกหักนะครับ โอเคกระจังหน้าเนี่ยสภาพดีนะเงาวิ้งซี่ๆต่างๆอยู่ครบไม่มีแตกหัก ไฟอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะฮะสภาพไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ช่องไฟอะไรต่างๆ ครบเป๊ะหมดเลย ตรงนี้สภาพเงาวิ้งนะฮะไม่มีแตกหักเลยพลาสติกอะไรอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีเอามาซ่อมใหม่ ซีด้านล่างก็เหมือนกันอยู่ครบนะครับ แล้วก็ฝาครอบเนี่ยที่ต้องเป็นไฟสปอตไลท์เนี่ย ไม่มีแตกหักเลยนะ detail อะไรต่างๆ อยู่ครบหมดไปเลยโอเคมาดูกันต่อ ไฟมุมตรงนี้นะครับใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลยนะแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยสเปคเดิมๆเลยนะครับทั้ง 4 อัน กระจกมองข้างเนี่ยรอยเบียดไม่มีเลยนะครับ ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็โครเมียมเหล็กอะไรตรงนี้ครบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะครับ แล้วก็มาเช็คประตูกัน ประตูนี้ ประตูใช้ได้เลย ไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วก็มาดูคิ้วกับเหล็กอยู่ สภาพครบไม่มีแตกหักเลยนะครับ คิ้ว กับเหล็กด้านในโครเมียม สภาพครบไม่มีแตกหัก มือจับประตูอะไรใช้งานได้ปกติเลยไม่มีหัก ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแรงตายด้านใน ไม่มีทะลุ โลโก้อยู่ครบ โลโก้อยู่ครบ โลโก้อยู่ครบนะครับ 2.0 E VVTi อยู่ครบ แล้วก็ใครที่อยากจะได้กล้องหลังเนี่ย ถ้าคุณไม่พอใจแบรนด์นี้คุณไปเปลี่ยนเอาได้นะครับ อันนี้เจ้าของเขาติดมาให้นะฮะ ช่องไฟเป๊ะมากคันนี้ แล้วก็ ไฟท้ายใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในทั้งสองด้านเลย รอยขีดข่วน ความสึกหรออะไรไม่มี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 นะครับ เป๊ะมากเป๊ะมากนะครับ แล้วก็รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบหมดเลย อันนี้เนี่ยพรมเดิมๆของเขาเลยสะอาดมาก ไม้กระดานอะไรอย่างนี้นะครับ ยางอะไหล่แม่แรง แม้กระทั่ง ที่ล็อกเนี่ย ก็ยังอยู่นะฮะ โอเคฝาตรงนี้นะครับโอเคแม่แรงยังอยู่ครบ ประมาณนี้นะ แล้วคันนี้สิ่งที่ผมชอบก็คือ เขาฟรีดาวน์ได้
เขาฟรีดาวน์ได้
เขาฟรีดาวน์ได้ แต่ก็เหมือนเดิม ใครที่อุตส่าห์เก็บเงินดาวน์มาเนี่ย คุณเอามาดาวน์หน่อย คุณจะได้ผ่อนถูกลงไปอีก บางคนเนี่ยสมัยก่อนที่เขาอยากได้ แต่ว่าปัจจัยอะไรเขายังไม่พร้อมอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาเหลือแค่แสนกว่าบาทแล้ว ก็มีหลายคนที่มาจับจองเอากันไปนะ คันนี้สภาพอะไรเนี่ย โอเคมากๆ ประตูเป๊ะมากนะครับ ผมชอบอะไรของรถคันนี้รู้ไหมผมชอบภายในมากนะครับสำหรับคันนี้กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีรอยเบียดไม่มีแตกหัก คุณจะเป็นคนโชคดีที่คุณได้เขาไป เราไปดูข้างในดีกว่า แผงประตูเนี่ยรอยขีดข่วนเนี่ยไม่มีเลย ความสกปรกไม่มีคุณเห็นผ้าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้สะอาดมากไม่มีดำเลยจนผมแทบจะไม่อยากแตะเลย ลายไม้เนี่ยอยู่ครบ ไม่มีแตกหักปุ่มอะไรอยู่ครบ รูปภาพตัวอักษรอยู่ครบ ไม่มีเลือนลางหายไปเลย ตรงนี้รอยขีดข่วนไม่มีลำโพงไม่มีทะลุ ช่องใส่เอกสารใส่ของเนี่ยอยู่ครบหมด ไม่มีแห้งกรัง ไฟเนี่ยโทนสีเดิมๆกรอบเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกหัก เชิงบันไดพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย เหล็กตรงนี้บุบๆหน่อย cover อาจจะหายไปแล้ว ตัวอักษรอยู่ครบนะครับ แต่ความสะอาดนี่เป๊ะมากนะครับ เป๊ะเป๊ะเป๊ะโอเค เสาอะไรเงี้ย สภาพกริบสภาพใหม่ ช่องแอร์ใช้งานได้ปกติ ไม่มีแตก ไม่มีหัก ลำโพงตรงนี้อยู่ครบ ไม่มีทะลุ คอนโซลหน้าสวยมากนะครับ สวยมาก รอยขีดข่วนไม่มีจับไปแล้วเนี่ยยังใช้ได้อีกนานนะครับ พวงมาลัยเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับ มีแอร์แบ็กให้นะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ กรอบเนี่ยไม่มีแตกหักเลย สีไม่มีซีด แล้วก็นาฬิกาอะไรเนี่ยยังอยู่ปกตินะ ไม่มีแตกหักเลย ปุ่มอะไรอยู่ครบ ตัวอักษรอยู่ครบ ช่องแอร์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก วิทยุเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะ ใช้งานได้ปกติ ลายไม้ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีแตกหัก ปุ่มแอร์อะไรต่างๆ temperature auto อะไรต่างๆ อยู่ครบ อยู่ครบหมดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีแตกหักเลย รีโมทอยู่ ช่องอันนี้ไม่มีแตกหัก แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก อันนี้เนี่ยเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แต่ว่าช่องจุดไอ้ที่จุดบุหรี่เนี่ยไม่มีนะฮะ ช่องใส่เอกสารอะไรต่างๆ ลิ้นชักใช้งานได้ปกติ ฝั่งนู้นช่องแอร์เนี่ยไม่มีทะลุไม่มีแตกหักนะครับ อันนี้ก็สามารถดึงออกมาได้นะ วางของวางอะไรวางเหรียญก็ได้ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ของเดิมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ อันนี้ช่องใส่แก้วไม่มีแตกหักไม่มีทะลุนะครับ โอเค สภาพหัวเกียร์เนี่ยดีนะรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้สภาพดีนะ ไม่มีสึกหรอเลยนะ ตัวอักษรอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ที่คั่นของเกียร์เนี่ยอยู่ครบ พลาสติกตรงนี้อยู่ครบหมด กระจกตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย สภาพตรงนี้สภาพดีมาก ดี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 ไปหมดเลย ลิ้นชักใส่ของนะครับ สภาพดีนะ คุณจะมาชาร์จแบตชาร์จอะไรตรงนี้ก็ได้ ขนาดฝาของเขาเนี่ย ยังไม่หักอ่ะ ปกติจะดึงออกกันหัก แต่นี่ยังมีสปริงใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็คือบังแดดนะครับ ฝาตรงนี้ยังอยู่ครบหมด ตรงนี้สะอาดมาก แล้วก็กระจกด้านในเนี่ยมีแตกหัก มีกระจกเหมือนเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ใส่แว่นนะครับ ยังใช้งานได้ปกติ ไฟติดปกติ ติดปกติ กรอบอะไรไม่มีแตก ไม่มีแตก อันนี้ก็ของเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงของเขานะครับ วิทยุ อันเนี้ยพลาสติกเนี่ยฝาอะไรเงี้ยไม่มีแตกหัก กระจกเนี่ยไม่มีแตก พลาสติกไม่มีแตก โอเคครับ มาพูดถึงสิ่งที่ผมชอบมากก็คือเบาะของคันนี้ ทั้ง 4 อันหน้าหลังเนี่ยสะอาดมาก เอี่ยมมาก ไม่อยากจะขับมาถ่ายบ่อยๆนะ กลัวเขาเปื้อนนะ ทรงยังสวยมาก ตรงนี้แน่นมาก แน่น สภาพดีใหม่เอี่ยม จนกล้องไม่สามารถจับได้ ต่อให้ตาคุณที่มองในจอตอนนี้ก็ไม่สามารถรับรู้ถึงความสวยงามของเขาได้นะครับ พลาสติกอะไรยังอยู่ครบหมด ไม่มีแตกหักนะฮะ โอเคครับ แล้วก็เชิงบันไดอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดนะ สภาพดี เหล็กอะไรต่างๆ อยู่ครบหมด แผงประตูเนี่ย ด้านบนเนี่ยสภาพดี มือจับอะไรต่างๆ ไม่มีหัก โครเมียมเนี่ยไม่มีลอกนะ ไล่ลงมาหนังด้านล่างไม่มีขาด ลายไม้อยู่ครบ ปุ่มกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ไม่มีหัก แล้วก็ลำโพงด้านล่างไม่มีทะลุนะครับ ช่องใส่เอกสารอะไรอยู่ครบ ไม่มีแห้งกรัง แล้วก็ไฟอะไรต่างๆเนี่ยหลอดเดิม กรอบเดิมเนี่ยพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลย สภาพตรงนี้ใหม่กิ๊บ แผงประตูเนี่ยสภาพดีนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย มือจับอะไรเนี่ยไม่มีลอกเลยนะฮะ ปุ่มกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหัก อันนี้เนี่ยถอดออกมาแล้วมาทิ้งได้นะครับ ตรงนี้ข้างในมีฝุ่นอยู่เดี๋ยวผมจะเคลียร์งานให้นะ แล้วก็อันนี้นะครับช่องใส่เอกสารอะไรอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับสภาพดีนะครับ สภาพดี ไฟเนี่ยไม่ติดแล้วนะครับ ไฟไม่ติดกรอบเนี่ยเป็นกรอบใหม่นะครับ เป็นกรอบของใหม่นะฮะ ฝั่งนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะฮะ สภาพดี ไม่มีหัก ไม่มีโครเมียมลอกนะฮะ หนังอะไรไม่มีฉีกขาดเลย ลายไม้อะไรอยู่ครบเป๊ะ ไม่มีลอก ยังถอดใช้งานได้ปกตินะฮะ สภาพดี รอยขีดข่วนไม่มี ไม่มี ไม่มี จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ แล้วนี่สภาพดี สภาพดี ไฟนี่ของใหม่ กรอบใหม่ อันนี้ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ ไม่มีแห้งกรัง เชิงบันไดสภาพดี รอยขีดข่วนไม่มี ไม่มีรอยเท้าที่เหยียบแล้วเป็นรอยเยอะแยะ ไม่มี cover ตรงแคมรี่เนี่ยอาจจะหายไปแล้วนะฮะ สภาพเบาะเนี่ยเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ที่วางแขนเนี่ยสภาพใหม่กิฟ ตรงนี้ก็สภาพใหม่เหมือนกัน พลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้สภาพดีนะครับ ไม่มีแตกหักที่วางแก้วเนี่ย ความสกปรกแทบจะไม่มีเลย ผมก็จะพาพวกคุณมาดูตรงนี้ ปกติเนี่ยเบาะฝั่งคนขับเนี่ยทุกคนจะกังวลนะครับ แต่ก็จะมีบ้างแต่คันนี้ไม่มีเลยนะฮะ สภาพดีสภาพดี แน่นมากนะครับ เกียร์ก็ดี เครื่องก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นโตโยต้าดูแลง่ายด้วยนะครับ โทษนะครับ คุณอาจจะไม่ได้ไปแข่งซิ่งกับใครนะครับ คุณอาจจะแบบว่าเอาแค่ขับเฉยๆนะครับครึ่งผมมองว่าถ้าเครื่อง 2,000 เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน โอเคครับ สภาพโช้คอะไรยังดีอยู่ รอยอาร์คยังอยู่ครบ อยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบหมด แม้กระทั่งรอยเนี่ยที่ผมเคยสอนให้คุณดูว่าอยู่ครบ สติกเกอร์อะไรต่างๆ อยู่ครบ คมกริบเลยนะครับ คมคมคม ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีสีซีดบ้างนะครับ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก จะมีฝาเนี่ยที่เป็นตำหนิตรงนี้นะครับ ที่มีแตกหักอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราคากัน ก็สำหรับคันนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 197,000 บาทเท่านั้น 197,000เท่านั้น 197,000คุณได้แคมรี่ตัวผู้นำผ่อนประมาณ 4,700 นะครับ 4,700 แล้วก็ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็แถม W Smart 1 ปีเต็มๆเลยนะเว้ยสำหรับคันนี้สำหรับใครที่มองหารถเนี่ย คุณอาจจะให้ผมเลือกให้ หรือคุณอาจจะไม่ได้สายที่แบบว่ารถมือสองแต่คุณจำเป็นจะต้องมาใช้ เนื่องด้วยหลาย ๆ อย่าง เนื่องด้วยคุณมีครอบครัว มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ตัวคุณเดียวกับภรรยาของคุณเนี่ย คุณอาจจะแบบว่าเฮ้ยมอไซค์ชิวๆได้ แต่ตอนนี้คุณมีลูกเล็กแล้ว หรือว่าลูกคุณมีเพิ่มมาอีกคนแล้ว แต่คุณยังใช้มอไซค์อยู่เนี่ย คุณเริ่มจำเป็นจะต้องใช้รถยนต์แล้ว ผมก็แนะนำคันนี้เพราะคันนี้ผ่อนสบายๆ แล้วก็เป็นแบรนด์โตโยต้าที่สามารถซ่อมง่าย ต่อให้คุณอยู่ไกล คุณไม่สะดวกมาหาผม คุณก็สามารถหาอู่ซ่อมได้นะครับ ผมว่าคุณควรจะพิจารณาดูนะว่า เฮ้ย เราเอาไปใช้สักคันไหม ถ้าเกิดเรากำลังมองหารถ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ใครที่จะไปเอารถที่ผ่อน 7-8 พันเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำหรอกครับ ส่วนใครที่รอพวกจัดโปรอยู่ก็รอก่อนนะฮะ คันนี้อยู่ในคอนเทนต์ออกรถไม่เกิน 3,000 นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะครับ มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะแล้วก็สำหรับ Line แอดเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนตอบเองน้องๆ พี่ๆ ผมเป็นคนตอบนะครับ แต่มีอะไรก็ถามเข้ามาได้ Line แอดเนี่ย @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร คุณโทรหาคุณอมรรัตน์เดี๋ยวเราจะดูแลให้เอง แล้วก็ใครที่ติดแบ็คลิสต์หรือกำลังจะต้องคืนรถอยากจะปรึกษาเนี่ยก็โทรมาเลย เป็นการช่วยที่ฟรี ไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับทางเรานะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ